กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะอยู่กับผมช่อง mtogame วันนี้ก็อยู่ในช่วงของการแนะนำเกมใหม่นะฮะก็เปิดวันนี้นะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะฮะก็ มาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งชื่อเกมนะฮะผมไม่แน่ใจนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะผมไม่ได้แปลนะฮะคือเกมเปิดมาผมก็ มารีวิวเลยนะมันน่าสนใจมากภาคพูดไทยภาษาไทยเป็น MMORPG ที่ ฟาร์มบอทได้เรื่อยๆได้สบายนะฮะแล้วก็ auto ได้ยาวนะฮะ มันชื่อถ้าผมจะอ่านเรียกว่า Tale of Gaia นะฮะ หรือไม่ก็ Tale of Ga นะหรือไม่ก็ Tale of Gear นะฮะ หรือ Tale of Gaia of Ga นะฮะ อ่านยากมากนะผม เอาเป็นว่าTale of Ga แล้วกันนะ หรือไม่ก็จะอ่านทาริกก็ได้แล้วแต่นะฮะมาเริ่มเดินทางกันเลยนะฮะ ผมก็เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
เตรียมพร้อม รอคำสั่ง
เนี่ยผมก็เลือกตัวนี้ไว้มันสามารถสร้างตัวละครได้นะผมก็เล่นไปถึง เลเวล94แล้วมีดาบมี หอกนะฮะแล้วก็มีปืนนะฮะผมเลยเลือกปืนดีกว่านะฮะ ภาพเป็นภาษาไทยนะฮะ ภาพเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาพสวยนะฮะภาพภาษาไทยอย่าง น่ารักอ่ะ เนี่ย นี่ถ้าเราจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ตีโบกอุปกรณ์ไปเลยนะผม โต้ไปเลยฮะปุ๊บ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 นะฮะ มีของอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะฮะ กำลังบวกอยู่นะฮะ นี่ฮะชิ้นเดียวบวกสุดๆไปเลยนะฮะ ปืนก็ auto ถ้าจะมีของก็บวกไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ยากนะ มันเป็นเกมแบบ MMORPG แบบสมัยใหม่นะ มี 2.5D กับ 3D ด้วยนะ นี่ มันก็ทำขึ้นมาทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะฮะภาพสวยด้วยนะฮะ อันนี้คือระบบตีบวกธรรมดานะฮะ อันนี้ก็เป็นแพ็คเติมตังต่างๆนะฮะนี่ล็อกอิน7วันมีอะไรก็เก็บไปนะฮะ ผม มีสัตว์เลี้ยงให้ขี่นะฮะฝึกฝนล่าบอสนะฮะ ก็เล่นไม่ได้ยากเลยนะครับผมจดหมายมีอะไรก็กลับรับไปนะฮะเพียบเลยนะครับผมเนี่ย ก็มี quest หลาย quest ให้เราเลือกเล่นนะฮะเราก็ทำตาม quest ไปนะฮะ นี่ฮะ จะมีเพื่อนเราด้วยนะมาช่วยเนี่ย รับไปนะฮะ อะไรใส่ได้ก็ใส่นะครับผม รางวัลออนไลน์ก็มีนะฮะทำ quest ทุกอย่างรับของอย่างเดียวเยอะแยะไปหมด มีระบบเติมตังค์นะฮะแต่มันพัฒนามากนะ นี่ ภาพสวย
เรื่องในเมืองถามข้าได้นะ
<laughs> ภาพภาษาไทยครับผม
เมียว
ผู้ท้าทายจักรวรรดิย่อมไม่ตายดี
นะ มันพัฒนาเกมพวกนี้แบบไปไกลมากนะฮะ ภาพเพิ่มก็ดูดีขึ้นเยอะนะใครเบื่อเกม MMORPG แบบ ยากๆก็มาเล่นแบบแนวนี้ง่ายๆนะเนี่ย เห็นไหมใช้ skill ได้นะผม เราจะสู้เองก็ได้กดตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งสู้เองนะครับผม นี่ skill ผมก็เปิดเยอะแล้วนะ โอ้โหยิงที 13,000 เลยใช้ใส่ของใหม่นี่ เรียกระเบิดมาแล้วผม นี่แล้วก็โดดหลบก็ได้ด้วยนะ เนี่ย สไลด์หลบได้นะเนี่ยกดตรงนี้นะฮะสเปคนะฮะ ถ้าเราโจมตีเราก็จะสไลด์หลบได้นะนี่ เรียกระเบิดลงมานะผม นี่ สไลด์หลบเล่นเองก็ได้ auto ก็ได้นะฮะแล้วแต่ นี่ก็ยิงธรรมดานะต้องกดรัวๆนะถ้าไม่กดไม่ยิงให้นะ อันนี้ก็ มีคู่หูมีสัตว์ขี่แล้วก็อัพสัตว์ขี่ได้ด้วยนะเนี่ย สัตว์ขี่ก็มีหลายแบบนะครับผม มันก็เป็นเกมที่เล่นเพลินอีกเกมหนึ่งนะใครอยากเล่นเกมง่ายๆแบบ ถ้าเรากด auto นี่มัน auto ของมันเองไปเรื่อยๆเลยนะ มันจะฟาร์ม auto ยาวเลยนะถ้าเราแบบเนี่ยถ้าเราปล่อยมือเลยนะ เนี่ยถ้าเราปล่อยมือสักพักหนึ่งปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเล่นเองให้เราอัตโนมัติเลยเหมือนผมนะฮะ แบบเล่นไม่หยุดเลยนะ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม
ตำราเวทอยู่ทางซ้าย ตำราประวัติศาสตร์อยู่ทางขวา
รอสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะ
เบาเสียงหน่อย
auto ของมันเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ ร่างเทพนะฮะ เลื่อนขั้นนะครับผม มีอีโวเลื่อนขั้นด้วยนะเกมนี้นะผมเนี่ยไปหาของมานะผม ตามที่มันต้องการนะฮะ ก็เลื่อนขั้นได้หมดนะฮะ ก็ลงทะเบียนไว้ก็เห็นภาพมันสวยดีนะฮะก็เนี่ยฮะ ก็มาทำได้นะฮะ ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ แถมพูดภาษาไทยด้วยนะ นี่ก็เติมเงินนะเหมือนเกม VIP ทั่วไปนะแต่ว่าอันนี้มันเป็น VIP เวอร์ชันที่แบบโอ้อัปเกรดภาพสวยแล้วนะฮะ อะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหม ลองล่าบอสดูนะฮะเพื่อที่จะเอาของนะครับผม ไปล่าบอสกับเพื่อนๆนะฮะ แนะนำอะไรของมันอ๋อให้ซื้อเพชร มีแพ็คเพชรด้วยนะฮะ อ้าวไหนบอส เนี่ยเหรอ อ๋อมีเวลาเข้าด้วยนะฮะเวลา refresh บอสโดนจัดการไปแล้วนะฮะ refresh อยู่นะฮะ5 วิ ลองดูว่าเป็นยังไงบอสโผล่มาไหมนี่ไง อ้าว ตายอ่ะ เป็นกรรม ก็มีล่ามงล่าบอสนะก็มาล่าได้เรื่อยๆนะมีเวลาของมันอยู่นะ ก็มีระบบเติมตังค์นะโบนัส รับไปนะฮะประกาศอัปเดตอะไรนะฮะ เนี่ยถ้าเราแบบไม่ ถ้าเราไม่เล่นสัก แป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะฟาร์ม auto bot ให้เลยนะครับผม ยาวๆเลยอ่ะ มีฝึกฝนมีสมบัติมีแอสเทอร์นี่คืออะไรนะ อ๋อรับของ เยอะแยะไปหมดนะ เนี่ยถ้าเราไม่กดหยุดเนี่ย ถึงเรากดหยุดปุ๊บสักพักหนึ่งอ่ะเราไม่เล่นเดี๋ยวมันพอหน้าจอมันล็อกปุ๊บมันจะฟาร์ม auto ของมันเลยนะ คือปล่อยให้ auto ยาวๆได้เลยนะผม เหมือนผมเนี่ย ไปอาบน้ำมาแป๊บนึงปล่อย auto มาเนี่ยแป๊บเดียวเลเวล90 95แล้ว อ๋อนี่ฟาร์ม EXP อ๋อมีฟาร์ม EXP แยกด้วยเนี่ยดูดิ เนี่ย ทุกอย่าง auto จริงๆฮะง่ายเนี่ยปล่อยฟาร์ม bot ยาวๆได้ ตีบวกอุปกรณ์ ถึง5กับ6เลยเหรอ โกไม่พอเป็นกรรมนะฮะ นี่มี quest หลัก quest ย่อยนะฮะ มี quest รายวันนะฮะก็ไปทำเอานะผมนี่ ก็ไปหาทำได้ quest รายวัน ก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่พัฒนานะฮะนี่ ก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะ ผมปิดเสียงไว้นะ
ข้าไม่อยากให้เมืองเอลฟ์ต้องแตกสลาย
ผมปิดเสียงเกมไว้แต่ว่าเสียงพากย์ก็เปิดอยู่นะแต่ว่า บางอันมันก็พากย์บางอันก็ไม่พากย์นะ
ด่านคู่หูเปิดแล้ว ดีอย่างเติบโตพร้อมกับคู่หู
นี่เข้าด่านอะไรไม่รู้นะฮะนี่ เป้าหมายชนะโพไซดอน นี่ไงโพไซดอนนะฮะ เล่นเองจะลำบากหน่อยนะถ้า auto จะสบายนะครับผม นี่แล้วเองเราก็หลบวิ่งหลบได้นะเนี่ย อาวุธปืนเล่นง่ายนะไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้นะ โพไซดอนนี่พลังเยอะ คู่หูเราก็ช่วยตีอยู่นั่นแหละ ชนะแล้วจะได้ของรางวัลมากมายนะฮะ จบ
ระเบิดเจ้า
ใครชอบเกมแนวนี้ก็มาเล่นได้นะเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกก็เอามาเล่นเอามาสานต่อกันได้นะผมก็มาแนะนำช่วยคร่าวๆแบบนี้แหละนะให้ดูบรรยากาศ ให้ดูภาพ ต่างๆนานานะฮะ login 2วันได้กระต่ายนะฮะผม ก็มีเยอะแยะนะ quest เคิร์ดนะฮะ quest รายวันโอ้ดูดิ เยอะไปหมดนะฮะ ฮะ ก็เป็นเกมที่เปิดมาใหม่วันนี้เลยนะครับผมก็ สามารถมาเล่นได้นะฮะ นี่ฮะ ก็ มีของแจกมากมายตามที่เห็นอยู่นะ ผมเผลอแป๊บเดียวนี่ไปอาบน้ำมานี่ขนาดผมกดหยุดแล้วนะ มันก็ยังฟาร์ม auto เลยนะผมเนี่ย นี่โอเค แรกๆก็เสียงภาคภาษาไทยนะผมไปปิดเสียงเกมนะครับผม ยังไงก็มาลองเล่นกันได้นะฮะผมก็มาลองแล้วนะฮะก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูภาพก็สวยนะเล่นง่าย auto ยาวๆนะเหมือนเกม PvP ทั่วไปนั่นแหละครับผมแต่อันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันที่แบบ ทันสมัยขึ้นมาเยอะมากนะฮะยังไงก็เอาไปเล่นเอาไปสนุกกันเผื่อใครอยากเล่นนะฮะ ผมก็มารีวิวแค่นี้นะฮะเพื่อเป็นน้ำจิ้มนะฮะ ส่วนที่เหลือก็ให้เพื่อนๆไปสานต่อเองเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเกมพวก MMORPG นะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะยังไงก็เดี๋ยวมีเกมใหม่ๆมาใหม่ก็จะมาแนะนำให้ดู อีกเกมนะฮะเรื่อยๆแหละครับผมนะยังไงเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับผม